ที่รัก
ว้าว
ได้ไหมคะ
ครูก้อยชุดนี้เหมาะมากเลยครับสำหรับวันครบรอบแต่งงาน 10 ปีของเรา วันนี้พี่ว่าจะจองร้านอาหารมิชลินสตาร์เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส
โอ้ โห
เราจะได้กินทั้งตับห่านนะ
ฟัวกรา
ฟัวกรารัตตุย
โอ้
มาการอง
วิพี่ชอบของหวาน
ขนมปังฝรั่งเศสมีครบหมดเลยนะคะ
จองแล้วใช่ไหมคะ
นี่กำลังจะจองนี่ไง
อุ้ยดีใจขอบคุณนะที่รัก
<laughs> ครับ
มันแกงเลยใครตังแกงเลยวันนั้น อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะขอชิมขนมจีนนิดนึง
มิชลิน
นิดเดียวค่ะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอุ้ย
เดี๋ยวเราต้องไปมีกินฟัวกรา
จองเลยจองเลยเดี๋ยวน้องขอชิมนิดเดียวค่ะ
กินนิดเดียวนะเพราะเดี๋ยวต้องเอาพุงไปกินฟัวกรานะอาหารฝรั่งเศสที่เราจะจองอ่ะ
อร่อยพี่เจมส์
อร่อยเหรอกินพอเป็นเรียกน้ำย่อย
เฮ้ย
อะไร
อุ้ยมีลูกต่อกันเนาะ
โอ้
ต้องเติมต้องเติม
โอ้
ยานี่คือปลาสาบ้าไว้ร้อยนี่ทุ่งเครื่อง
ไอ้เนี่ยใบมันปูอันนี้ ลองแบบเรานะเป็นฟัวกราฟัวกรา
ไปเรายัดพุงอันนี้มันคนละพุ่งกันนี่
แม่เอ้ยแม่เอ้ยนมจีนอร่อยจังนะไอ้พุงปลาอื้อน้ำร่อยนะกำลังดีนะ
พี่เจมส์วัดดุมกำลังเนี่ยก่อเทสก่อเทสเนาะ
เอาปลาดุม
พี่ก็ตึ้ง
เอากินได้บายเลยเอา
นี่เขาทำพี่เจมส์
โอ้ร่อยจังอ่ะเจ้านี่แม่เอ้ยแม่
มันใช่กี่ดีกันไม่ใช่จะเอาหุงไปอย่างเดียว
ไอ้แม่เอ้ยเดี๋ยวกินแกงคนตายได้คนน่ะมันไม่ร่อยแบบนี้นะไอ้ไม่มีลุงเนียงเลยอยากกินลุงเนียงนี่เรียนนะพักเรียนอย่างไม่พักเรียน
ใช่นี่ ไม่เหมือน ไปป้อนเอาพักเซียนดองมา
เอาอันไม่ร่อยนะ
ถึงว่าเอาไข่เป็ดต้มมาละ
ไอ้อาหารฝรั่งเศสอ่ะ
ฮะ
อาหารฝรั่งเศส
รัชทุยเลย
ไม่ต้องไป
จนโทรแล้วยัง
น้อง
โทรถ้าว่าโทรจนแคนชั่นเลย
เอาตั้งเอาน้องตั้งน้ำจีนมาแล้วน้ำจีนมาต้องเก่ง
แต่นี่ทำไมซื้อมาถึงโลอ่ะ
น้อง
แต่บ้าไม่หนำแกงนมจีนพนีจังวู้ซื้อมาถึงโล
เอ้ยอ่ะว่าอย่างงู